ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้เกี่ยวข้าวมื้อที่ 3 มื้อวานนี้หยุด มื้อก่อนบ่ได้ถ่ายไว้ครับ ได้แม่สัน บ่าวแบงค์ น้องปิ่น น้องแพม บ่าวเอก ครับ น้ายันกับเมียมาซอยมื้อนี้ครับ หญ้าหลายๆ ปานหมอลำซิ่งครับ แม่นหยังปิ่น ทั้งเต้นทั้งเกี่ยวบ่ปิ่น ฮะ ทั้งเต้นทั้งปิ่นอันเกี่ยวบ่ ปิ่นกับแพมบอกผู้บ่าวมาเกี่ยวซอยหน่อยเว้ย น่าจะแล้วอยู่ครับมื้อนี้ มื้อนี้เหลือ 3 ไฮ่ หญ้าหลาย เฮ้ย ผมไปหาตัดหญ้าครับ ไงง่องเลย ตัดหญ้ายูคา ปกติเป็นนาน้ำท่วม ปีนี้น้ำบ่ท่วม ก็เลยหญ้าหลายหลาย ตามที่เห็นครับพี่น้อง หญ้างามกว่าข้าว โอ้ย เจ้าเด้อ เจ้าเด้อ ข้าวฮ่มเด้อ คันยังบ่แล้วตอนบ่ายสิเกี่ยวซอยเขาเจ้าอยู่ครับ ส่ำนี้ก่อนนะครับเด้อ สวัสดีครับ